สวัสดีครับ EP นี้ผมจะมาเล่น Goblin Engineer ครับ พร้อมกับไอเทมของ patch ใหม่ครับ Branch Medal ครับ เป็นไอเทมที่เหมาะแก่ Goblin Engineer แล้วก็ตัวมังกรครับ ตานี้มีทั้ง2ตัวเลย แต่ว่า มังกรก็เล่นบ่อยแล้วครับ เบื่อ เบื่อครับ แล้วก็ตานี้มีเหมือนจะมีโอกาสที่จะมีป้าปิงครับ ป้าปิงค่อนข้างตึงเลยนะ ถ้ามีอ่ะ ฉะนั้นผมก็เลยเล่นเป็น Goblin ครับ ถ้าเกิดว่าเจอป้าปิงก็จะได้แบบ เล่นแบบเป็นสาย burst burst ไปเลยอะไรเงี้ยครับ แบบ เน้นไปทางโล่ไม่ใน HP ครับ แต่ตานี้ไม่มีป้าปิงครับ ดูแล้วสาย HP น่าจะ สายฮิวน่าจะเดือดอยู่ครับ ชิ้นแรกผมก็ play safe มาครับ เผื่อว่า ได้ชิ้น2เป็นพวกซอมบี้หรือเงินดีๆอะไรเงี้ย ก็หยิบมาก่อนครับ โอ้ ค่อนข้างโชคดีครับ กอบลินที่มีโล่วูนแล้วเจอ skill โล่วูนตาแรกแบบนี้คือ มันเป็น skill key สำหรับ ก่อนจะขึ้น skill rare ครับ เป็น skill เดียวที่เป็น skill เวทครับ skill หากินของกอบลินเลยครับ Goblin Engineer มาเจอสาย heal ประมาณ3ตัวครับ มี แพนด้า มีอาร์เทมิส แล้วก็มีโอมิไนท์ครับ ไม่ใช่เดี๋ยวโฮลี่ไนท์ <laughs> ติดจากดอทมาครับ ก็ กอบลินมันโดน nerf มาครับ น่าจะแพ้ <laughs> ส่วนแพนด้าที่ถูก buff มาก็น่าจะชนะ ไม่มีปัญหาครับ ผมมีหัวใจ ผมแพ้ผมก็ได้เงินเยอะขึ้นครับ ไอเทมหัวใจนี่ถ้าแพ้จะได้เงินเยอะขึ้นแล้วเพราะว่าเราจะเสียเลือดเยอะขึ้นครับ แล้วเราก็จะได้ฮิวคืนมา สำหรับเฟสแรกไม่ได้ไม่เสียครับ ถือว่าเป็นไอเทมที่ได้เงิน30นะ ตอนแพ้ สำหรับเฟสแรก แต่ถ้าชนะก็จะได้ฮิว ส่วนตัวก็มองว่าการเงินการฮิวไม่ได้คุ้มอะไรมากครับ เป็นไอเทมกลางๆ มาเจอ หนามครับ คนนี้มี skill โล่วูนด้วยครับ ที่ผมยังไม่ซื้อ Shield Strike เพราะว่า ผมยังอยากจะแพ้ต่อยสักหน่อยครับ ให้พอเลือดได้ลดหน่อยครับ แต่ว่าก็ลดหน่อยจริงๆครับ ลดแค่1เอง ตอนนี้ก็เงินเริ่มเยอะครับ ซื้อซะหน่อย แล้วก็ basic heal ก็ดี ตัด heal ก็ดีครับ ก็เป็น skill ดีๆมาเต็มเลยนะ เอาเป็น HP Steal ครับ แล้วก็ ติด Wound Haste ไว้ครับ ติด Wound ไว้อย่างละหนึ่ง แล้วก็ตัด heal ครับ โอเค เหลือเก็บดอกไป ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเล่นเป็นสาย wound damage จาก wound ของไอ passive ครับ แล้วก็ damage mastery นะ แล้วก็เน้น skill เวทเยอะๆครับ เพราะตานี้มี skill เวทค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วคนจะไม่ค่อยเล่นกันเยอะด้วยครับ มันเปลืองเพราะมันไม่มีคีเวทครับ แต่ว่าเราเล่นเยอะได้ครับ เรามี passive ของเรา มีทั้ง Therapy Ray มี Shield Strike มี Vanguard ด้วยครับ แล้วก็มี Fury Release ด้วยครับ แต่ ยังไม่ชัวร์ว่าจะไปหรือเปล่าครับ skill นั้น ก็ตอนนี้ก็ ติด wound ไว้อย่างละหนึ่งครับ ตัด heal ต้องมีShield Strike หยิบเพิ่มครับ skill หากินของเรา แล้วก็สาย ulti ยังไม่ได้เล่นครับ random ก็ไม่น่าจะคุ้มนะ ก็งั้นก็เก็บดอกไปครับ จริงๆผมอยากได้ Branch Medal ตั้งแต่ phase แรกเลยนะแต่ผมไม่อยากจะรีเยอะให้เปลืองตัวครับ เพราะว่า ตอนเลือกตัวมาก็เห็นมาแล้วว่ามีทั้งกอบลินทั้งมังกรเลยแบบในหัวตอนนั้นคืออยากเล่นครับ อยากเล่น Branch Medal เพราะว่าซื้อมาชิ้นเดียวเลยของ patch ใหม่ ชิ้นอื่นยังไม่ได้ซื้อเลยครับ มาเจอ Sky Hurricane หยิบแหวน copy skill ไปครับ ไม่รู้ได้อะไรไปครับ ดีๆทั้งนั้นเลย skill ที่ผมมี ตานี้ตัวนี้ค่อนข้างตึงเหมือนกันครับ ถ้าเราแบบ play safe เอาเล่นเอา top 3 top 4ก็ Emergency Med Kit ก็ดีแต่ว่า Emergency Med Kit มันโดน nerf มาครับ phase 2กำลังเล็งว่าจะเอาระเบิดมา กดซะหน่อยครับ กำลังเลือกบันที่ว่าคนไม่ค่อยเล่นหรือเปล่า เลือกเป็น ultimate ครับ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่บันที่คนไม่ค่อยเล่นแต่เป็นคนเล่นเยอะครับ แล้วก็เราไม่ค่อยกลัวด้วย ไปครับตัด wound ครับ หยิบ wound จะได้ wound ไว้หนึ่งด้วยครับ เติม haste เข้าไป แล้วก็ ตัดดาบครับ Void Attack เพราะว่าเมื่อกี้เห็นมีเล่นสายดาบครับ โอ้แต่ว่า ดวงไม่ค่อยดีครับ หยิบระเบิด ulti มาเจอสาย ulti พอดีเป๊ะเลยครับ โดนไป7 damage ครับ เจ็บๆเลย โอ้8ด้วยครับ แต่ว่าเดี๋ยวได้คืนมา1ก็7อยู่ดี ตอนนี้ก็เป็นตัดโล่ครับ หยิบโล่ไว้อย่างละ1ครับ ตอนนี้เราหยิบไว้อย่างละ1หมด เพื่อเราจะเล่น Def Mastery กับ Damage Mastery นะครับ แล้วก็เติมค่า haste ไปสักหน่อยครับ แล้วก็ตัดต่างๆ ติด wound ไว้หนึ่งครับ โอเคครับ หยิบ basic rate แบบนี้นี่คือแน่นอนแล้วครับ ว่าจะเล่น Fully Release ด้วยครับ อันนี้ผมไม่ใจผมอยากเล่น Branch Medal นะ แต่ว่ามันไม่มาก็เลยยังไม่ได้หยิบ แล้วก็ยังไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียม skill ไว้ครับ ว่า จะต้องได้มัน Medal ชิ้นที่3หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยแบบซื้อเจออะไรก็ซื้อครับ หยิบไว้อย่างละหนึ่งอะไรเงี้ย หยิบ basic shield ไว้หนึ่งครับ โล่ rate แล้วก็เป็น โล่ wound ครับ skill แบกของเรา แล้วก็เป็น basic rate ครับ มาขนาดนี้แล้วก็ต้องจัด แล้วก็เดี๋ยวเก็บดอกครับกำลังลังเลว่าจะไปทำ Curse หรือว่า damage mastery ครับ แต่ว่าถ้าจากที่เตรียมตัวมาแล้วควรจะเป็น damage mastery นะ แต่ถ้าเจอกับสายยื้อๆอย่างเงี้ยทำ Curse จะได้เปรียบกว่าครับ แล้วทุกคนแก้ระเบิดได้หมดเลยครับ ระเบิดวนกลับมาหาเรา ผมน่าจะเป็นคนรับระเบิดเองนะ แล้วเดี๋ยว ชิ้น3อาจจะไปหาฮิวครับ ในหัวตอนนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่เรารู้นะครับว่าเป็น Branch Medal ครับ โอ้แล้วคน Holy Knight คนนี้นี่ไม่แพ้ใครมาเลยครับ เลือดเต็ม ชนะ DY มาด้วยครับ แต่เรามีตัดฮิว2เลยนะ ตัดโล่ก็มี1เลือกเป็น Time Curse ครับ แล้วก็เป็น HP Steal ครับ Shield Wound เพราะว่าที่ผมเลือก Time Curse เพราะว่าตอนนี้ Number One Number ตึงเขาเป็น สายยื้อครับ สายโล่ฮิวอะไรเงี้ย สายอึด ผมก็อันนี้ผมไม่หยิบ wound เพราะว่า wound ผมใกล้เต็มแล้วครับ ผมเตรียม skill ไว้เผื่อว่าชิ้นที่3ผมเจอ Branch Medal ครับ อันนี้ก็มี misplay นิดนึงครับ ลืมไปว่าโดนระเบิดได้อีก200ก็เลยลืมซื้อ skill ไปครับ ถ้านึกทันเมื่อกี้น่าจะซื้อพีวูนนะ มาเจอแพนด้าครับที่ฮิวยังไม่เยอะมาก เรียบร้อยครับ โดนเรา ผมได้ save เลือดไป5ครับ ก็ขอตั้งระเบิดก่อนครับ เน้น ulti ไปครับ ตอนนี้ก็ ต้นไม้2ตัวไปอยู่ ulti หมดเลยครับ แปลกๆจัดเลยครับ ก็เริ่มแล้วครับ หยิบ wound ไว้1ครับ หยิบ HP rate ครับ เติม HP เข้าไปครับ ตอนนี้ เติมโอ้ได้ ชิววูนเต็มแล้วครับ แล้วก็หยิบโล่อย่างละ1ครับ หยิบตัด ulti ครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่า skill ผมครบ9ไปบ้างแล้วหรือยังครับ common ถ้าได้นี่คือ fail เลยครับ ชิ้นที่3ที่ผมหยิบมี Branch Medal มา เจอสาย ulti ที่ ulti ยังไม่เยอะมากครับ แล้วผมก็พอมีตัด ulti เล็กน้อยครับ โดน Shield Strike ขั้น5ของผม ตีไปเจ็บๆเลยครับ เพราะว่า passive ผมค่อนข้างเยอะเลยครับ ตอนนี้คือขนาดยังไม่ได้จะเล่น Branch Medal ก็เก็บไปหลาย skill อยู่ครับ ที่เป็น unique ระเบิดผมตั้งมาโดนโยนให้ตัว ulti หมดเลยครับ ชิ้นที่3มาครับ Heaven Blade นี่น่าสนใจนะ เพราะว่าเราเป็นแนวซอมบี้ครับ ยังไม่ถูกใจครับ refresh ไป ยังไม่ถูกใจขอรีอีกที เอ้าแล้วเจอ Branch Medal ครับ จัดเลยครับ จริงๆอันอื่นก็ดีๆก็เยอะนะ แต่ว่าใจอยากเล่น Branch Medal ตั้งแต่แรกแล้วครับ แล้วมาเจอพอดี 220 ครับ ขอเช็คหน่อยว่ามี skill ครบหรือเปล่า 2 4 6 8 ครับ ยังไม่ครบขาด1โลยังขาดอีกเยอะ rate โอทุกอย่างขาดอีกเยอะครับ สวยเลยครับ นี่ครับเจอแล้วครับ โลฮิว ulti ไว้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็วูนได้แล้วครับ ได้เงินมาแล้ว แล้วก็เติมดาบไป1ครับ ฮิวเติมอีก1แล้วก็ขอเป็นเอา rate cost ก่อน แล้วก็ เด mastery ครับไอ้ damage mastery เก็บดอกครับ แล้วเดี๋ยว ค่อยไปซื้อราวหน้าครับ กอบลินนี่ตอนแรกถ้าเล่นสายเวทหลายอันก็ถือก็เก่งนะ แต่ว่าถ้าตอนท้ายๆเกมแล้วอะ เอเลทันเดอร์เก่งสุดเลยครับ มัน damage มันแรงโดดจาก skill อื่นไปเยอะเลยอะ แต่ skill อื่นมีก็ดีครับ มันก็แรงเหมือนกัน ไปครับพีวูน <coughs> แล้วก็ haste ครับโล haste อ้าวได้เงินเพิ่มอีกแล้วครับ แล้วก็เป็นพี battle wound ขั้น2ครับ เอามาจบเร็ว โล rate ไว้ก่อนแล้วกันครับ หาเงินก่อนครับ แล้วก็เป็นสาย attack มีเท่าไหร่แล้วมี5ครับ อันนี้ก็เป็น6แล้วก็สาย ulti HP ulti น่าสนใจแต่ว่า ulti ค่อนข้างเยอะแล้วนับไว้แล้วว่าจะเจอต้นไม้ครับ ไม่ใช่ครับนับผิด <laughs> แล้วหยิบมาทำไมก่อนครับ ตัด ulti นับผิดครับนับผิด มาเจอ Sky Hurricane ครับ แต่ว่าโดนเราพีวูนขั้น2เข้าไป damage ก็เลยรีดได้รุนแรงครับ โอ้ต้นไม้แตกพร้อมกัน2ตัวเลยครับไม่ใช่ต้นไม้หนาม Def Mastery ครับอุ้ยเอาไงดีระหว่าง P Wound กับ Damage Mastery ครับ ถ้าอยากวุบวุบเร็วๆก็ต้อง P Wound แต่ตอนนี้น่าจะเก็บดอกครับก็เลยยังไม่ได้รีบซื้อเดี๋ยวไปซื้อราวหน้ากัน ตอนนี้ skill Wound เราก็มีเตรียมไว้ครบหมดละเหลือแค่ Endless Thunder ครับ แล้วผมจัดเลยครับ HP Head ครับ อุ้ยพีวูนทองน่าสนใจนะ ผมเมื่อกี้ที่ผมหยุดไปนานก็เพราะว่าผมลืมนับว่าผมอาจจะเจอ DY ครับ ซึ่งพอนึกไปได้ว่าเอ้ยมันมีคนแท็กแล้วก็มันมีความเป็นไปได้ที่ผมจะโดดข้ามมาเจอ DY หรือเปล่า ก็เลยกดเร่ง skill สักหน่อยแล้วมาเจอจริงครับแล้วผมชนะก็เลยได้ save เลือดไป9ครับโอ้โหโชคดีไปครับ พีวูนทองนี่น่าสนใจจัดๆเลยครับ หาเงินกันต่อครับ เอ้ยตัด ulti ต้องมี ดาบ HP ก็ยังไม่ได้เงินทันทีงั้นขอเป็น HP Steel เต็มก่อนแล้วกันครับ โอ้โหอาเชมิดนี่ skill แน่นจัดเลยครับทั้ง Endless Thunder แล้วก็ โอ้แต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าจะเจออาชิมิดครับแต่ว่าไม่เจอครับวนกลับมาเจอแพนด้าก่อนครับ และเรียบร้อยแพนด้าโดนเก็บไปครับฮิวไม่ทัน พอเป็นไนคี้แล้วระเบิดผมจะเริ่มเฉิดฉายแล้วครับระเบิด มันจะระเบิดง่ายครับเวลาเจอตัว ปลอมอะระเบิดมันจะระเบิดให้เลยครับ พีวุนทองก็ขยันโผล่มาจริงๆนี่ถ้าตานี้ไม่มีฮิวนี่ผมหยิบไปนานแล้วนะ ลังเลอยู่ครับว่าจะหยิบอย่างอื่น ใจอยากได้ Def Mastery ทองหรือไม่ก็ Damage Mastery ทองนะ อุ้ย แล้วอาเชมิดเขาปล่อยระเบิดให้เราด้วยครับ โอ้แรงครับแรงแรงแรง อุ้ยแต่เหมือนแผ่วปลายครับ ด้วยพลัง Damage Mastery ขั้นหนึ่งของเรา Refresh หา skill กันต่อครับ ผมก็ตั้งระเบิดที่ ulti เหมือนเดิมครับ ตานี้ไม่มีหลบฉะนั้น Shield Smash หยิบได้ครับหยิบหนึ่ง ไปครับ ที่หยิบ ulti โล่เมื่อกี้คือจะเอาโล่ขึ้น2ดาวครับ ไปหา skill common กันต่อครับ เจอ Hasty Heal ครับแล้วก็เป็น Basic Rate แล้วก็เป็น Interval Missile Vanguard ครับไม่ทันครับ ตอนนี้ Endless Thunder ผมยังไม่มีครับฉะนั้นจะต้องมีพวก skill เวทต่างๆไว้อย่างละหนึ่งโอ้โหค่อนข้างรุนแรงเลยครับ ด้วย P Wound ขั้น3 damage ช่วงแรกจะพุ่งๆหน่อยครับ passive ตอนนี้บวก86 damage ของ skill เวท Chill Strike คือมันก็แรงแหละ ถ้าเป็น damage จากโล่ wound อยู่แล้ว แล้วก็ได้ค่า wound แล้วก็ความรัวของมันด้วยครับ ไปครับ อุ้ยแล้วเจอ Endless Thunder ครับ เดี๋ยวรอดูเลยว่าอุ้ยได้เงินคืน200แล้วก็เติมเงินอุ้ยได้คืนเงินคืนอีกแล้วครับ เติมค่า haste สักหน่อย เติม max HP ครับ แล้วก็ Healing Array แล้วก็ Fully Release ครับโอ้โห skill เวทมารัวเลยครับ จริงๆจริงๆไม่ควรเติมแล้วนะ เพราะว่า Endless Thunder น่าจะ damage น่าจะแบบเกินชาวบ้านชาวช่องเขาไป แต่ถ้าเอาชัวร์แบบมี spam damage เวทเยอะๆ ก็ควรหยิบอย่างละ1 1 1ไว้ครับ บึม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 เนี่ยโห Endless กดไป1,400คนเดียวเลย แต่ skill อื่นก็ไม่น้อยหน้านะ ก็ damage 200-300อยู่ Refresh หา skill common กันต่อครับอ้าว Vanguard พอแล้วครับ ตัดโล่ต้องจัดหรือเปล่าครับ เผื่อว่ามีคนเล่น Final Defense ตัด heal ด้วยครับ refresh มาเจอสาย common อ้าวจำเหมือนจะจำได้ว่า skill ใกล้จะได้เต็มพอดีอะไรอย่างนี้ก็หยิบเลยครับ ได้เงินคืนมา แล้วก็ยังเก็บดอกหรือเปล่า 2 4 6 8 9ครับ โล่เต็มแล้วครับ โล่เต็ม9แล้ว อาชมิดเริ่มขึ้นทาง heal ครับ แต่เหมือนจะไม่ทันหรือเปล่าครับ damage ผมค่อนข้างพุ่งๆเลยครับ ตอนนี้ Branch Medal นี่เต็มไปแล้ว4 bunch ครับ common แล้วก็เต็ม bunch เลย1 bunch ครับ ตัด haste ครับ กักคนอื่นด้วยครับ แล้วก็เป็น P Battle Haste ครับ เปิดมาจะได้ skill พุ่งๆโอ้แล้ว HP ผมเต็มแล้วครับ Healing Nova ครับ หยิบไว้1 defense หา skill common กันต่อครับ 2 4 6 8 9ครบแล้วดาบ ฮิวล่ะ บึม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  Final Defense ก็เอาไม่อยู่ครับ damage แบบถาโถมเหลือเกิน เอาแล้วเขาก็ฝาก damage มาให้อาชิมิตด้วยครับ ไปครับ เอา ulti ไปต่อครับอาชิมิต <laughs> บังคับเล่นสาย ulti ครับ เติมโล่เข้าไปครับ อยากขึ้นโล่เป็น3ดาวครับ แล้วก็มีต้านเวทด้วย เพราะว่าชิมิตมี Endless Thunder ครับ ตัด haste ด้วย HP ผมเริ่มเยอะ ฉะนั้น Study HP ครับ แล้วก็เป็น Forget Pain ครับ เอามากัน damage ครับ Forget Pain เพิ่มเข้าไป ก็ใส่สุดเลย เพราะจะเอาจบเลยครับ บึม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 จะจบได้หรือไม่ครับ damage เขาก็เริ่มสวนขึ้นมาโอ้โหจบไม่ทันครับ เขามี Final Defense แล้วด้วยครับ ตัด ulti นี่ ไม่ต้องดีกว่าครับ Defense หา skill กันต่อครับเอาเป็น rate haste ครับเติม haste เข้าไป เติม haste เข้าไปอีกครับ haste จะขึ้น3ดาวแล้วครับ ไหนๆก็จะเต็มแล้วโล haste เอาให้เต็มไปเลยครับจะได้ gen โล gen haste รัวๆ haste ขาดอีกหนึ่งครับงั้นขอเป็น haste wound ซะหน่อยแล้วก็ตัดโล่ครับเขามี Final Defense หลักๆคือเราเติมค่า haste เข้ามาแล้วก็มี Final ตัดโล่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครับมาดูกันว่าจะจบได้หรือไม่ครับ บึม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 เหมือนได้รัวขึ้นครับเพราะว่าค่า haste เราเยอะขึ้นครับ โอ้ยแต่ยังไม่ทันครับ Final Defense อย่างแรงเลยครับ เกาะอย่างหนาเลยแต่ใกล้ละใกล้ละแล้ว ulti ระเบิดวนมาแล้วก็อุ้ยเมื่อกี้มี skill หนึ่ง ซึ่งอาจจะได้เงินคืนนะเมื่อกี้ ตอนนี้เราสามารถปล่อยให้ระเบิดใส่หัวเราได้นะ มีเลือดเหลือให้แพ้ได้อยู่ครับ บึม แล้วผมกดไม่ทันครับคอมผมค่อนข้างแหลกนิดหน่อยครับก็เลยแบบ ช้านิดหน่อยแต่ว่าเหมือนว่าจะชนะหรือเปล่าครับเรียบร้อย skill ที่ซื้อเพิ่มเข้ามาครับ ทำให้ชนะเฉยเลยครับ Branch Medal นี่อย่างรวยเลยครับไปดูกันว่าเดี๋ยวได้เงินเท่าไหร่ครับได้ไป 1,300 ครับโอ้โห แล้วทุก skill ที่ซื้อมาได้ใช้ทุกอันจริงๆครับ passive แบบแรงๆระเบิดก็ได้เป็นเงินไป 1,100ก็ค่อนข้างรวยเลยครับ ชิ้นแรกแค่เอามายื้อช่วงแรกเฉยๆครับ damage mastery ยังไม่เต็มครับโอ้ passive กดไป112ครับเวทแรงๆเลย